เออว่าเลื่อนแต่คุณเฉลิมที่พูดว่าเลื่อนเนี่ยแกแกคงรู้เกมเรียบร้อยแล้วแต่เรามารู้เนี่ยตอนหลังคือวันที่ยี่สิบเก้าเรามารู้วันที่ยี่สิบเก้า
ครับ ข่าววันที่ยี่สิบเก้า อืม
แต่ก่อนวันที่ยี่สิบเก้าผมถามจริงนะ องค์คาพยพทั้งหมดเนี่ยพร้อมแล้วนะคุณว่า
การขับเคลื่อนไม่น่าจะเลื่อน
ใช่ เหลือแต่นกหวีด
ใช่อืม
ปิด เนี่ยครับทีนี้จะเป่าปิดนกหวีดลงคอเป่าไม่ได้
อืม เดี่ยง
เป่าไม่ได้นะ
เสียงไม่ออก
เป่าไม่ออกอะ ทีนี้
อืม
วันที่ยี่สิบเก้าต้องดูก่อนว่ามันมันดีเดย์ยังไง
อืม
นะครับมันเป็นการเผชิญหน้ากันเลยผมถามว่าวันนั้นเนี่ย ผมว่าเขาพร้อมแล้วมวลชนมาวางกองไว้เสร็จ
ใช่
องค์ศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าฟันธงว่ายุบพรรค
อืม
ซึ่งผมว่า ทางมันต้องเป็นแบบนั้น
อืม
ในเมื่อคุณคุณไม่ลบคุณจัดกระบวนทัพทำไม
นั่นน่ะสิ
คุณจัดทัพทำไม
ใช่
คุณจัดทัพหมดแล้วเหลือแต่รอเป่าปิด
ครับ อืม
ปรากฏว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญถ้าเป่าปิดวันนั้นแปลว่าตัดสินยุบพรรค
ยุบพรรคตัดสิน
ตัดสินยุบพรรค step ต่อมาคืออะไรฮะรัฐสภาต้องไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมเพราะประกาศไว้แล้ว
อ่าใช่ฮะทางทางสภาไม่ยอมใช่
ถูกไหมฮะมีสองทางเลือก ยอมรับก็ยุบพรรค
อืม
ไม่ยอมรับเกิดอะไรขึ้น
อืม
ไม่ยอมรับปั๊บครับมวลชนทั้งหลายนี่แหละครับ
อืม
จะมาเลยเพราะว่ามีการเขาเรียกว่า
มวลชนคนที่เห็นต่างกับรัฐบาลก็จะเอาข้ออ้างของศาลของตุลาการมาเป็นข้ออ้างในการขับไล่รัฐบาล
ถูก ถูกต้องครับ
อืม
มาเลยครับเท่านั้นนะครับทั้งทั้งหมดทั้งอะไรแล้วแล้วแต่นะฮะอาจจะมีมวลชนขนเสื้อแดงไปตีกันแล้วตามด้วยวินาศกรรมคุณก็เห็นไหมมีระเบิด
ครับ อืม อ๋อนะฮะที่รามคำแหงสี่สิบเอ็ด
ถูกไหมฮะ ไอ้นั่นหลุดไอ้นั่นหลุดช่องมายังไงไม่ทราบตูมเข้าไปเนี่ย
ลั่นหรือว่า
ลั่นหรือเปล่าไม่รู้ฮะ
ลองเทสดู
แต่แต่ว่า
อืม
องค์คาพยพเหล่านี้เราทำนายไว้ในรายการแล้วมันมันมีครบนะคุณวิวัฒน์ปัจจัยมันมีครบแล้วเห็นไหมฮะ
มันจะเกิด ครับ
เสร็จแล้ววันนั้นถ้าเป่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าอ่ะ ยุบพรรค รัฐสภาไม่ยุบ
อืม
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย
ครับ
แล้วถามว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอะไรไปบังคับรัฐสภา
อืม บังคับไม่ได้ต้องอาศัยอำนาจอื่นๆ
ใช่อำนาจตำรวจได้ไหมครับ
เป็นคนบังคับ ตำรวจก็
ตำรวจไปจับ
ไม่
นายกอะครับไปจับรัฐสภาครับตำรวจคงไม่ไป
เออไม่ทำ ไม่ได้
ทหารครับ
ทหาร ก็ผบทบก็ไม่ไม่
ทหารให้ออกเวลานั้น ก็ไปกินข้าวกับนายกเสียแล้วฮะ
เออใช่ไปนั่งคุยกันนั่งยิ้มกัน
อ่า ทีนี้เขามีอันเดียวครับเพราะเพราะอันเนี้ยประชาชนจะอ้างคำสั่งศาลและเอาตัวเองเนี่ยเป็นตุลาการคือ
ครับ ใช่ เออ
ทำตามคำสั่งตุลาการ
ครับ
ไม่ผิดนะฮะไปอ้างเหตุนี้เลยครับไปอุ้มรัฐบาลไปแล้วก็แล้วแต่ยุบพรรคในที่สุดวันที่ยี่สิบเก้า
อืม ครับ ก็เกิดการลุกฮือของประชาชนถ้าตัดสิน
คือไหนครับ
ไม่ถ้าเกิดเขาตัดสินว่าผิดปุ๊บเราไม่ยอมเอาละสามสิบเกิดเรื่องแล้ว
ถ้าตัดสิน สุดท้ายมวยล้มต้มคนดูอีกแล้ว
และคนกลุ่มคนคุณกลุ่มเริ่มต้นรอสนามหลวงแล้วเป็นหัวเชื้อไปแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วเราไปดูหน้าตาเนี่ยผมว่าหลังๆเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่มาจากต่างจังหวัดแล้วนะ
ครับ
คุณวิวัฒน์
มาจากไหนอะ
คุณไปดูเนี่ยมันเป็นชายฉกรรจ์แล้วนะ
ราชการ
ไอ้ไอ้ม็อบ
ไอ้ ไอ้ไอ้กลุ่มที่โดนหลอกมากลับบ้านแล้วใช่ไหม
ไม่รู้ครับมันหายไปแล้วครับ
โอ้โห
แต่ขณะนี้เนี่ยเป็นชายฉกรรจ์
ครับ
ไอ้ม็อบที่ชัยวัฒน์เอามาวันแรกๆคุณเห็นเป็นผู้หญิงแก่ๆชาวบ้าน
ครับ อ่าครับอืม
ไม่มีกำลัง
อืม
คุณไปดูใหม่ฮะ
ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
คราวนี้เป็นชายฉกรรจ์นะ
คือคราวนี้เนี่ยเท่าที่รู้นี่คือเอาผ้าใบพลาสติกล้อมไว้แล้ว อย่างน้อยๆไม่ให้นักข่าวเข้าไปสัมภาษณ์ ดี เอ็นเอ็นก็ช่างอะไรเนาะ
ข้างในเกิดอะไรขึ้นวะนะ
ดีเอ็น เอ็น แกล้งไปสัมภาษณ์
ไปเจาะมาได้
เจอได้นะ
ชุดนั้นชุดนั้นไม่ใช้แล้วจริงๆกะเป็นเหยื่อ
ครับ อืม
นะแต่เปลี่ยนมาปุ๊บเป็นชายฉกรรจ์แล้วขนาดนี้คุณไปดูฮะ
เหรอ ครับ
แล้วชายฉกรรจ์หน้าตาเนี่ยไม่มาจากอีสานหรอกดูแล้วเนี่ย
อืม
แรงกันพันเนี้ย
ครับ
เวลาพูดอะไรเนี่ยนะ
อืม
<laughs> เฮ้ยกินข้าวอะไรแบบนี้หมดแล้ว
<laughs> มีร้อยร้อยร้อยอะไรนี่
ร้อยนะเหมือนตอนเลือกตั้งเลย
อืม
เวลาไปสัมภาษณ์เลือกตั้งผู้ว่าเวลาไปสัมภาษณ์ว่าเลือกเบอร์ไหน
ครับอืม
ไม่พูดเพราะถ้าพูดมันมันทองแดงมันหล่นนะ
อืม ใช่ <laughs> ก็สรุปว่าวันที่ยี่สิบอ่ายี่ยี่สิบเก้าไม่เกิดเหตุการณ์แรงๆเพราะว่า
ใช่ไม่เกิด อ่ะ คุณวิวัฒน์ทำไมไม่เกิด
เพราะว่าหยุด ศาลหยุด
เป็นเป็นเจตนาเขาเหรอ
อืม
เจตนาเขาเหรอ เขาชงมาเสร็จแล้วเขาไม่ตบ
เจตนา เออ
มันชงทำไมทั้งนั้น ผมว่ามันกะตบเต็มๆแต่บางนี้มันมีเรื่องอันนี้ครับ
มัน อ่าครับเรื่องอะไรฮะคิดว่า
ผมบอกให้แล้วแล้ววันนั้นยี่สิบเก้าเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสินเรื่องนี้นี่จำได้ไหมฮะ
อืม
คือเรื่องของการยุบพรรค
ครับ
ตามที่บอกว่าขัด เป็นการละเมิดเขาเรียกว่าเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญนะฮะตามมาตราหกสิบแปดคำร้องนี่มีทั้งหมดสี่คำร้องศาลเลื่อนไม่ใช่ยกนะ
ล้มล้างการปกครองอ่าใช่ครับ อืม ครับ
เลื่อน นะครับ คือศาลเลื่อนบอกว่าสิบห้าวันนี้พวกเรายังเข้าใจผิดว่าสิบห้าวันเขาจะตัดสินนะ
ครับ
ปรากฏว่าเลื่อนสิบห้าวันเนี่ยศาลบอกเลื่อนไปสิบห้าวันนี่เขาเรียกว่าถอยดูเชิง
อืม อืม
นี่ยังมีอีกขยักนะ
กะว่าเดี๋ยวอีกสิบห้าวันกูมากวนตีนชาวบ้านใหม่ว่ากันอ๋อครับ
เออดูเชิงเพราะมันตั้งทัพแล้วอ่ะ
เออ
ปรากฏว่ามันสะดุด
อืม
สะดุดปั๊บซื้อเวลาอีกสิบห้าวันดูจังหวะ
อืม
เสียตังค์แล้วอ่ะ
ใช่
งวดนี้ถ้าล่มอีกโดนเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นขยักถึงสิบห้าวันสิบห้าวันเนี่ยศาลก็บอกว่าที่ที่เลื่อนเนี่ยนะฮะเพราะว่าคำร้องมันยังไม่ครบ
ตอนนี้ ครับ อ่าเอาเอา
นะครับเลื่อนเพื่อรอคำร้อง คือศาลในวันนั้นเนี่ยประชุมกันเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
อืม
ไม่ได้ประชุมที่ศาลนะคุณนะ
ครับนู่นศาล
เขาไปประชุมที่บ้าน
ศาลนู้นนะครับศาล
บ้านเจ้าพระยา
ศาลแรกอยู่นู่นตรงวัดเลียบนู่นนะครับ
อันนี้ศาลไหม
ศาลนะศาลเดิมไง
อ๋อศาลเดิมฮะอาคารบ้านเจ้าพระยารัตนาธิเบศร
เอ่อไอ้ที่อยู่ แถวพาหุรัตน์อะไรแถวๆนู้นก่อนครับ
ซึ่งอันนี้เป็นการประชุมประจำเดือนเขานะฮะ
ครับ
ประชุมทุกเดือนนะและอันนี้ก็ประชุมครับแต่เพียงแต่ว่าครั้งนี้มันมีเรื่องของการประชุมแล้วก็จะพิจารณาเรื่องของการจะส่งคำร้องฟ้องไม่ฟ้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะครับก็ปรากฏมีเรื่องนี้เข้าไปสื่อมวลชนก็สนใจมาก
ครับ อืม
ก็ปรากฏว่าที่ประชุมไม่มีวาระพิจารณาเรื่องเรื่องเรื่องนี้เลย
อืม
เขาบอกว่าสาเหตุคือเนื่องจากต้องรอผู้ถูกร้องคือประธานสภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภา
อืม
ที่ที่บอกไปอ่ะ
อ๋อเปิดโอกาสให้ยื่นมาแต่ว่าสภาเขาก็บอกไปแล้วล่ะไม่ยื่นใช่ไหมเขายื่นเยอะเขาไม่สนใจไม่สนใจเออแต่ยังไม่ครบ
อ่า เขาเขายื่นภายในสิบห้าวันไงเขาบอกฮะ ยังไม่ครบก็คือยังเวลามันยังไม่ครบ
กะว่า อ๋อ
เขาก็บอกแล้วเขาไม่ยื่นคุณจะรออะไร
เข้าใจเข้าใจ เออ ไม่ได้ดิเดี๋ยวนะสิบห้าเออ
ลีลา สิบห้าวันซื้อเวลาอีกหน่อย
สิบห้า สิบห้าก็ต้องขอเต็มเต็ม
ครับแต่ที่สำคัญคือคำร้องของนายวรินทร์เทียมจรัส
อืม
นะครับที่จะกำหนด จะครบกำหนดเวลาการยื่นหนังสือชี้แจงในสัปดาห์หน้าก็คือต้องเลื่อนไป
อ่าเนี่ยครับเป็น
เลื่อนไปเพื่อรับอันนี้ให้พร้อม
เป็นเหตุของนายวรินทร์เทียมจรัสนี่แหละเพราะยื่นยังไม่ถึงสิบห้าวันเผื่อคุณวรินทร์เทียมจรัสจะมายื่นเอกสารเพิ่มอ่าเปิดโอกาส
ครับ ครับ ใช่เผื่อว่าประธานรัฐสภา
อืม
จะมายื่นคำแถลงการ
ใครก็ได้ว่างั้นเพิ่มไหมเสียงเพิ่มมาอ่า
แย้ง นะฮะ ก็เลื่อนไปสิบห้าวันแต่ระหว่างสิบห้าวันนี้เดี๋ยวคุณดูว่ามันจะมีปัจจัยอะไรไหม
ครับ เออ
นะครับถ้ามีปัจจัยเตรียมพร้อมไอ้ปะไอ้ศาลนี่เป่านกหวีดแน่นอน
เอาเลย แต่ระหว่างนี้คล้ายๆกับกูมีปลั๊กกูหาที่เสียบอยู่อีกสิบห้าวันหรือเปล่า
ตามแผนเดิม นะฮะเพราะไอ้ปลั๊กเดิมวันที่สิบ ยี่สิบเก้ามันสะดุด
<laughs> กูจะเสียบปลั๊กเออ
มันสะดุดนะฮะ
อื
สะดุดเพราะอะไรเพราะว่าคำร้องวันนั้นคงจะปวดหัวพิจารณากันอึงครึงฮะ
ม ครับ
ตอนแรกเนี่ยมันมีแค่สี่คำร้อง
อืม
นะฮะยื่นไปเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญคือบอกว่ายื่นไปเรื่องของการ
อืม
การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยขัดเป็นการล้มล้างการปกครองว่าอย่างนั้นยื่นไปสี่อัน
ครับ อืม
ทีนี้ปรากฏว่ามีคำยื่นเพิ่มมาอีก
อืม
คือของไอ้ลิ้มผมไม่นับอะ
<laughs> เออ
มาลืมเพิ่มเป็นหกเนี่ยของลิ้มและพรรคประชาธิปัตย์ยื่นเพิ่มด้วยนะวันที่ยี่สิบเก้ามายื่นเพิ่มด้วยนะ
เอาเหรอฮะครับ
มาเพิ่มอีกสองอันนะ
อ๋อใช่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 ประชาธิปัตย์ยื่นเพิ่ม
คุณจะเพิ่มทำไมฮะสี่คำร้องเนี่ยคำร้องเดียวก็ก็
อืม
โทษนะคำร้องเดียวกูก็ยุบพรรคแล้วฮะ
อันนี้หรือเปล่าว่าพอยื่นมาปุ๊บก็เปิดโอกาสให้อีกสิบห้าวันแบบต่อต่อ
เออใช่อันนี้อันอันนี้ด้วยนะ
ต่อต่อยื่นต่อยืดต่อยืดต่อยืดเออใช่ไหม
อันนี้ด้วยนะเออใช่อาจจะเป็นไปได้ ยื่นไปเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญต้องมีจังหวะ
เออมีมีเวลาก่อนไหม
ยื่นได้
รอสถานการณ์ให้มันป่วนมากขึ้น
พอพอยื่นปั๊บเขาก็อ้างเหมือนกันว่าคำร้องที่มาใหม่เนี่ยยังยังไม่พร้อม
อืม ครับ
จะเลื่อนไปสิบห้าวันให้มันพร้อม
เออ
แต่สุดท้าย ไอ้ตัวนี้ครับ
อืม
มีตกลงว่าคำร้องวันนั้นเนี่ยที่พร้อมจะจะต้องจะต้องพิจารณาเนี่ยมันไม่ใช่แค่สี่คำร้อง
ครับ
กรณีเดียวนะฮะแต่มันห้าคำร้องฮะ
อืม ครับก็
สี่ทำไมแยกฮะ จริงๆประเด็นเดียวกันเลยคือ ล้มล้างการปกครอง
อืม
ตามมาตรา หกสิบแปด
ครับ
การแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นการล้มล้างการปกครองตามมาตรา
อืม
หกสิบแปด
ครับ
คำร้องทั้งห้า สี่อันนี่ของฝั่งนู้น
ครับ
อีกอันหนึ่งของคุณเรืองไกร
พูดเรื่องไกล
ร้องเรื่องเดียวกันแต่จำเลยคนละคนนะ
ครับ ก็อีกฝ่ายก็ร้องอีกฝ่ายหนึ่งว่างั้น
ไอ้สี่คำร้องแรกเนี่ย
ตัว เออ
ร้องสสสวในรัฐสภาที่ทำกระบวนการยกมือกันว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แล้ว ครับ ครับ
ร้องตรงนี้
อืม
เหตุเดียวกัน
อืม
แต่นายเรืองไกรไม่ได้ร้องสภา
ครับ
ไปร้องกรรมาธิการ
กรรมาธิการ
คืองี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่า
ครับ อืม
ตอนนี้ขณะนี้กำลังดำเนินอยู่นะครับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ
คือในสภาในผ่านวาระแรกไปแล้วเมื่อเดือนเมษาเอ๊ะโทษนะฮะเมษาใช่ไหมฮะต้นเดือนเมษาต้นเดือนเมษาผ่านไปแล้ว
อืม ครับ เอ่อเมษาฮะเมษาเมษา ครับครับ
พอสภาผ่านตรงเนี้ย
อืม
ก็ต้องตั้งกรรมาธิการ
ครับครับเพื่อพิจารณา
เพื่อทำการปฏิบัติการแก้
ครับพิจารณาการตัวหนังสือแก้ไข
อ่าคือสภาเนี่ย
อะไรว่าไป อืม
แค่วางแนว
อืม
ส่วนกรรมาธิการเนี่ยลงมือเลย
ลงมือทำเออ
และกำลังลงมืออยู่นะขณะนี้
ครับเออทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะตามขั้นตอน
นะครับ ทีนี้ ทีนี้ ปรากฏว่า ทางฝั่งนู้น
อืม
สี่คำร้องแรกเนี่ย
ครับ
ยื่นไปฟ้องตัวจำเลยคือสภา
ครับว่ายื่นยติเข้ามาเนี่ยทั้งสภาต้องรับผิดชอบ
ครับแต่ของคุณเรืองไกรเนี่ย
อืม
กรณีเดียวกันเลยแต่จำเลยกลายเป็นกรรมาธิการ
เออ กรรมาธิการที่พิจารณา
ก็แก้เหมือนกันคุณก็แก้เหมือนกัน
ที่จริง
แต่ปัญหาของเรืองไกรคืออะไรฮะ
เออ ครับ
กรรมาธิการเนี่ยมันไม่ได้มีฝั่งพรรคเพื่อไทยฝั่งเดียวครับ
ครับ
สำคัญเลยฮะกรรมาธิการนี้ประกอบด้วยสิบคนนะฮะ
อืม ครับ
คุณมีพันพลพลเอกอภิวัน
อืม
นะฮะ แล้วก็นายวิสิทธิ์พิทยากร
อืม
พลดอนพลดอนปริศนานันทกุลสสอ่างทองนิชาติไทยพัฒนานายประสาทตันประเสริฐ
นามสกุลครับ ครับ อืม
สสนครสวรรค์ภาคชาติไทยพัฒนา
ครับ
นะฮะสสว่าไปฮะเยอะแยะแต่มันมาสะดุดชื่อไอ้สองคนนี้
<laughs> ครับ
มีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายชวนหลีกภัยด้วย
เออ นั่น
กรรมาธิการที่เรืองไกรฟ้องเนี่ยเคสเดียวกันเนี่ย
อืม ครับ
หมายถึงว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าขณะนี้ปล้นร้านทอง
ครับ
นะฮะสภาเนี่ยเป็นคน อนุมัติว่าสมมติว่าการกระทำนี้ผิดผมยกตัวอย่างแบบปล้นร้านทองนะ
อืม อ่า
แต่บังเอิญมันมันไม่ได้ผิดนะผมยกตัวอย่างเคสแบบนี้ในกรณีที่เป็นผู้ต้องหา
ไม่ใช่อ่า ครับ
สภาเนี่ยเป็นคนสั่งกรรมาธิการให้ลงมือปล้นร้านทอง
อืม
เรืองไกรเนี่ยฟ้องโจรที่มันปล้นร้านทอง
ครับ
บังเอิญมีนายอภิสิทธิ์อยู่ในกลุ่มนั้น
อ่า
ส่วนไอ้ฝั่งนู้นฟ้องคนสั่งซึ่งไม่มีอภิสิทธิ์อยู่เพราะนายอภิสิทธิ์วันที่ในสภานั้นนายอภิสิทธิ์นายชวนสองคนนี้เขาคัดค้านนะฮะ
เออ อ่ายกอ่ายกมือคัดค้านอ่าครับโหวตคัดค้าน
คัดค้านนะฮะ แล้วศาลก็พูดในกรณีนี้ครับบอกว่าที่ยกคำร้องของคุณเรืองไกรเนี่ย
อืม
ก็บอกกรรมาธิการเหล่านี้ทำตามหน้าที่
อืม
ก็คือว่าเขาจ้างให้เป็นมือปืนก็เลยไปทำหน้าที่มือปืนยิง
แล้ว แล้วสสในสภานั้นก็ไม่ได้ทำตามหน้าที่อะไรเงี้ยเออ
ไม่ได้ทำหน้าที่หรือ นะฮะนี่ครับ
ครับ นะ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญให้ข้อให้ให้ให้ข้อคิดเห็นด้วยว่า
อืม
เอ่อ ให้ข้อคิดเห็นว่าเป็นการกระทำที่ ยังไม่เสร็จ
อืมยังไม่ได้ทำ ใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้ทำ
เออ
ยังไม่เสร็จยังไม่สำเร็จ
ก็ยังไม่สำเร็จ
คือโอเคปล้นร้านทองอยู่แต่ยังไม่สำเร็จ
อืม อืม
ต้องให้ปล้นร้านทองสำเร็จก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นเลยยกคำร้องคุณเรืองไกรเพราะว่า เขาแค่เดินเข้าไปในร้านทอง
อืม
เขายังไม่ทันปล้น
อืมถ้าให้สำเร็จนะคุณโด่งวาระที่หนึ่งไปยติวาระที่สองวาระที่สามลงชื่อสภาไปถึงไหนตอนไหนนู่นเนี่ยไปเสร็จวาระสุดท้ายที่ ในหลวง ลงพระปรมาภิไธย
ผมว่าคงโดนก่อนนั้น
<laughs> มันก็ยังไม่เสร็จไงถ้าถ้าถ้าศาลจะพิจารณาว่าให้เสร็จสิ้นกระบวนการประกาศเลิกใช้
คือแค่คือแค่ว่าเป็นมติ นี่คุณกำลังพูดฝั่งศาลใช่ไหมฮะไอ้คุณกำลังพูดฝั่งสภา
ใช่ ฝั่งเรื่องจริงเลยแหละว่าถ้าเกิดความความผิดนี้สำเร็จจริงอ่ะ
ทั้งหมด มันต้องสำเร็จพร้อมกัน
ใช่มันต้องจบหมดเลย
ทีนี้บังเอิญคำร้องคุณเรืองไกรยกแล้วไง
อืมนั่นน่ะสิ
เข้าใจไหมฮะ
<laughs> เข้าใจครับ
แล้วเสร็จแล้วฟ้องซ้ำไม่ได้กรณีเดียว
เออ แสดงว่าชวนกับพิสิทธิ์รอดไปละ
กรณีเดิมฟ้องซ้ำไม่ได้
ว่างั้น
อ่ะคุณคุณเห็นอะไรไหม
อืม
แล้วทำไมเขาเลื่อนนะ
นั่นน่ะสิ
ยกลอกของเรืองไกรแต่ถ้าวันนั้นตัดสินเนี่ย
ครับ อืม
มันปล้นร้านทองเหมือนกันมันต้องโดนทั้งคู่
ครับ
ถูกไหม
อืมใช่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 
เพราะฉะนั้นคำร้องของคุณเรืองไกรนี่เองครับที่ไปขัดไว้จนทั้งศาลรัฐธรรมนูญต้องเสียกระบวน
ต้องต้องให้เลื่อนก่อนไว้ใช่ไหม
จะตัดสินยังไงอ่ะ
อื
ปวดหัวนะหัวชนกันหลายทีแล้ว
มโอ้ กับ
ก็ยังออกมาแถๆอย่างที่เห็นเนี่ย
เออ
ยกคำร้อง
อืม
เสร็จแล้วก็รอให้แล้วเขาบอกว่าความผิดยังไม่สำเร็จ
ยังไม่สำเร็จ
เดาต่อไปได้เลยฮะ
อืม
เขาต้องเลื่อนไปรอให้สภามันทำความผิดให้สำเร็จก่อนนะฮะ
เออเป็นไปได้
เข้าใจใช่ไหมฮะพอสำเร็จแล้วคราวนี้ครับเขาพิจารณาคำร้องสี่คนนี้เลย
ครับ อืม อืม
บอกนี่ไงสำเร็จแล้ว
อืม
ของเรืองไกรที่ไม่ฟ้องเพราะยังไม่สำเร็จ
แล้วสำเร็จ
ก็ก็แล้วทำไมมึงไม่ยกพร้อมกันซะเลยครับ แล้วก็อ้างว่าคำร้องไม่ครบคนอะไร
ไม่สำเร็จทั้งนั้น เออว่าไป
นะฮะเพราะฉะนั้นสิบห้าวันที่จะถึงนี้
อ่ะ ครับ
ถ้าเกิดตัดสิน
อืม
อย่างคุณเฉลิมพูดเลยถ้าตัดสินต้องต้องยกคำร้องครับอย่างเดียวเลยฮะ
ยกคำร้องไป อ๋อไม่ไม่งั้นเดี๋ยวคุณเฉลิมพูดถูก <laughs> เออ
ไม่งั้นขัด ไม่งั้นขัดกับ ที่คุณตัดสินคุณเรืองไกรไง
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
เออเพราะยังไม่สำเร็จยังไม่สำเร็จ
จะเป็นข้อกังขาคอรหาซึ่งขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญถ้าเปรียบเรือก็รั่วจนจะจมอยู่แล้ว เอาอีกสักดอกเดียวลงไปเลยฮะ
อ่ะ
นะครับอ้าวเบรกแล้วเหรอฮะหรือไงครับ
ครับใช่ใช่อ่ะครับพักเบรกก่อนครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปครับ
ครับ ครับ
กลับมาช่วงที่สองของรายการนินทาเมืองไทยของคืนวันนี้นะครับนะก็ผ่านไปสักครู่นะก็เป็นเกี่ยวกับประเด็นเรื่องที่ผ่านมาของสัปดาห์ ยี่สิบเก้า
วันที่นั่นครึ่งครึ่งเดียวเองนะครึ่งเดียวเองนะวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
วันที่ยี่สิบเก้าเป็นหลักเลยนะใช่ ครับ ก็คุยเรื่องหน้ากากกับกองกำลังทราบฝ่ายนะครับแล้วก็ปฏิกิริยาการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับ
มันไม่ใช่แค่วันยี่สิบเก้าปริญญาตัวนี้ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนี่เรียงลำดับมาเลยนะ
กับยี่สิบเก้า
เหตุการณ์ต่างๆเนี่ย
อ่าฮะก็ยี่สิบเก้า
เอ๊ะ ระเบิดที่รามคำแหงเนี่ยวันที่เท่าไหร่ฮะก่อนยี่สิบเก้าเนาะ
เออระเบิดรามคำแหงเออลืมเหมือนกันนะฮะ
ก่อนวันที่ยี่สิบเก้านะฮะ
ก่อนหรือเปล่าฮะ
ก่อนฮะ
ก่อนนะฮะอ่ะ
น่าจะก่อน
นะเดี๋ยวประเด็นระเบิดก็
ทีนี้ แต่มันมีข่าวลือตามมาสิครับสามสิบเอ็ดนี่ข่าวลือว่าระเบิดทั่วทั่วกรุง
ครับ อ๋อมันเป็นคนซนนะครับเป็นคนซนที่
นะฮะ